อันดับแรกเราก็เข้าไปตรงที่คำว่า แอป YouTube กดเข้าไปเลย จากนั้นเราก็ไปตรงที่รูปของเพื่อนๆก็จะเป็นรูปคนแต่ของผมเป็นรูปภาพแล้ว ที่มุมขวาบนกดเข้าไปเลยครับ ต่อมาก็จะมาเจอหน้านี้ เรากดคำไปครับที่คำว่าช่องของคุณ จากนั้นมันก็จะมาตรงหน้านี้แล้วให้เราตั้งชื่อ กดตรงที่ดินสอของผมตั้งชื่อช่องว่า ไอริน ไอเดีย family เปลี่ยนชื่อช่องก็ตรงดินสอนี่ครับ กดเข้าไปตรงที่ดินสอ กดเสร็จเพื่อนๆก็กดตกลงได้เลยครับ กดตกลงเสร็จก็จะเจอคำว่าคำอธิบาย อธิบายเกี่ยวกับชื่อช่อง เป็นคำอธิบายง่ายๆ อย่างเช่นของผมพิมพ์คำว่า ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยค่ะ หรือเพื่อนจะเปลี่ยนชื่อช่องก็ได้ เปลี่ยนชื่อช่องเสร็จ กดคำว่าตกลง จากนั้นเราก็กดย้อนกลับ มองหาคำว่า Google Chrome ตรงนี้เลย กดเข้าไป กดเข้าไปเสร็จ ก็จะเจอหน้านี้ แล้วพิมพ์คำค้นหาคำว่า เอ็มยูทูบ ดอท คอม ตรงนี้คือของผมพิมพ์ไว้แล้วครับ แล้วเลื่อนหาคำว่า เอ็มยูทูบ ดอท คอม หน้าแรก ตรงนี้เลย กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นเราก็ไปข้างบนที่มุมขวาบน จุดสามจุดเนี่ยครับ กดเข้าไปเลย จุดสามจุด มองหาคำว่า เวอร์ชันเดสก์ท็อป กดติ๊กได้เลยครับ ติ๊ก ต่อไปเราก็ไปตรงที่ YouTube หน้าแรก เราก็จะมาตรงหลังบ้านของ YouTube จากนั้นก็รอแป๊บหนึ่ง หลังจากที่เข้ามาในหลังบ้าน YouTube แล้ว เราก็มาตรงที่คำว่า YouTube ตัวแดงๆนะครับ ตัวแดงๆมุมซ้ายบน กดเข้าไปเลย มันก็จะมาอยู่หลังบ้านแล้ว จากนั้น เราก็ไปตรงที่รูปภาพ ของเพื่อนๆเป็นรูปคน หรือว่าเป็นรูปภาพเหมือนผมก็ได้ครับ ตรงนี้เลย กดเข้าไปตึง กดคำว่า Creator Studio ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย มันก็จะพาเรามาสู่หน้านี้ จากนั้นมองไปตรงที่มุมซ้ายล่างครับ เป็นรูปฟันเฟือง ซ้ายล่าง กดเข้าไปเลย อ่า กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นมันก็จะคำว่าการตั้งค่า การตั้งค่า ตั้งค่าสกุลเงิน ของเราประเทศไทยก็สกุลเงินบาท ติ๊กไว้เลยครับ โอเค จากนั้นเราก็ไปตรงเมนูคำว่าช่อง ช่องเลือกภูมิภาค ภูมิภาคประเทศไทย กดเข้าไปเลย ต่อมา แล้วก็กดคำว่าการตั้งค่าขั้นสูง กดเข้าไปเลยครับ ตรงนี้เขาก็จะถามว่าช่องนี้ สร้างขึ้นมาเกี่ยวกับเด็กไหม ใช่หรือไม่ใช่ หรือว่าไม่ได้สร้างมาเกี่ยวกับเด็ก ไม่ใช่เด็กจ๋าเลยก็ ติ๊กอันสุดท้ายเลย มีเด็กเข้ามานิดหน่อย โอเค ตรงนี้เราก็ส่วนของผม ผมติ๊กคำว่า ตรวจสอบคลิปวิดีโอทุกครั้ง ข้างล่างสุดครับ โอเค คลิกเข้าไปเลยอืม คลิกเข้าไปเลย เป็นคำว่าบันทึก บันทึกเสร็จเราก็กลับมาหน้าแรกอีกครั้งครับ กดย้อนกลับมาหน้าแรกอีกครั้ง ตรงที่รูปฟันเฟืองเหมือนเดิม เราก็มาตั้งคำว่าช่อง การตั้งค่าฟีเจอร์ โอเค กดเข้าไปเลยครับ ของผมก็ช่องแรกผมก็ตั้งไว้แล้ว ช่องสองก็ตั้งไว้แล้ว ส่วนของเพื่อนๆช่องสองก็ยังไม่ได้ตั้ง เข้าไปตั้งครับ กดอักษรที่ชี้ลง ส่วนหน้านี้ของผมตั้งไว้แล้ว มันก็จะขึ้นสีเขียว ถ้าเพื่อนยังไม่ตั้งก็กดเข้าไปครับ ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ มันก็จะส่งรหัส โอ ที พี มาให้และให้เรากรอกรหัสนะครับ โอเค จากนั้นกดคำว่าบันทึก เรียกคำว่าบันทึก โอเค จากนั้นเราก็ไปตรงที่รูปเงินเนี่ยครับ ตัว S เหมือนตัว S เนี่ย กดเข้าไปเลย จากนั้นก็จะมาสู่หน้านี้ กฎของ YouTube กฎข้อแรกก่อนเราจะทำ YouTube เราต้องผ่านกฎของ YouTube ก่อน กฎข้อแรกก็จะต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไป ส่วนของผมตั้งครั้งแรกก็จะมีผู้ติดตามศูนย์ กฎข้อสองก็จะเป็นการดูคลิป สี่พัน ชั่วโมงขึ้นไป ของผมก็ยังไม่มี เปิดครั้งแรกเหมือนกัน จากนั้นเราก็แค่รอครับ อัปโหลดคลิป ทำคลิปไปเรื่อยๆ จนกว่าจะผ่านกฎของ YouTube กดสีน้ำเงินข้างล่างนี่ครับ โอเค แจ้งเตือนฉัน เราก็รอทำคลิปเรื่อยๆ ลงเรื่อยๆ สม่ำเสมอจนกว่าจะผ่านกฎของ YouTube โอเคครับ ขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับ